นัน เป็นอะไรถ่ายสิ
เยอะค่ะ
โอ้โห
ก็คงถ้าเป็นสากลก็สำเนียงแล้วก็จริงๆแบบเสียงยังบางอยู่มากๆค่ะ
ในนี้เขาบอกว่า ใช่ มีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องการเต้นและภาษา
ภาษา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 
ทั้งคู่เลย ก็เลยได้
ฮะ
จัดเพลงนี้ให้มา
เดี๋ยว ตอนเนี้ยไม่กังวลไม่กังวลภาษาไม่กังวลเต้นละกังวลชุดอย่างเดียวเลย กังวลค่ะ
สู้สู้
โอ้ย ชีวิต
Can't Fight the Moonlight LeAnn Rimes 23 หงหยก มารับยาไป คิดว่าเป็นอะไร
เป็นเรื่องการเต้นกับเรื่องเนื้อเสียงที่ยังไม่หนาหนักแน่นค่ะ
เขาเขียนว่าขาดความแข็งแรงและ movement
หุย
โอ้โห
เอาแล้วไง
แย่แล้วแย่แล้ว มาเลยต้องเพลงนี้ <laughs> ท้อแท้เหรอ อย่าท้อแท้ สนุกมากโอ้ยคนเลือกเพลง ก็รู้จักกันแล้วล่ะทัทยัง Dhoom Dhoom นะ
เดี๋ยวปรึกษาเจ้ได้นะเดี๋ยวเจ้
คนสุดท้าย V24